สวัสดีครับ ผมมาแชร์ประสบการณ์หลอนของการชอบขี่บิ๊กไบค์คนเดียวตอนกลางคืน ขออนุญาตเท้าความเกี่ยวกับผมหน่อยนะครับ ผมมีเชื้อสายของขอมโบราณครับ บรรพบุรุษมีวิชาคาถาอาคม ความสามารถนี้ตกทอดกันรุ่นสู่รุ่น จึงทำให้ผมสามารถเห็นวิญญาณได้ แต่ไม่ถึงขั้นสื่อสารได้นะครับ แค่มองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น โอเคครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเมษายนปีที่แล้ว 2567 คืนวันหนึ่ง ผมขี่บิ๊กไบค์กลับห้อง ถนนเส้นเลียบคลองประปาเป็นทางที่ผมใช้เป็นประจำ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ชุดนักศึกษาขาวดำ ผมชะลอรถจอดข้างๆ ถามว่าดึกขนาดนี้มาทำอะไรตรงนี้ครับ เธอยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า กำลังกลับหอค่ะ ผมจึงอาสาไปส่งเธอ ผมไม่คิดอะไรมาก เธอขึ้นซ้อนท้ายมา นั่งเงียบๆตลอดทาง ผมได้กลิ่นน้ำหอมของเธอ ผมตื่นเต้น สาวสวยซ้อนท้ายกลิ่นหอมด้วย พอใกล้ถึงปากซอยหอพัก เธอก็กระซิบเบาๆที่ข้างหมวกกันน็อกฝั่งขวา ถึงแล้วค่ะที่ ผมชะลอแล้วกะจะหันไปให้ขอไอจีเธอ พอหันไปมอง ก็ปรากฏว่าเบาะหลังว่างเปล่า ไม่มีใครซ้อนท้ายเลย หัวใจผมเต้นแรง มือสั่นจนแทบคุมแฮนด์ไม่อยู่ ผมรีบบิดออกไปให้พ้นตรงนั้น พอตอนเช้า ผมยังสับสนกับสิ่งที่เจอเลยเล่าให้รุ่นน้องฟัง น้องเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะถามว่า พี่เจอตรงไหนคะ ผมบอกพิกัดไป น้องบอกว่าที่พี่เจออะน่าจะไม่ใช่คนหรอก แล้วก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อ 2 ปีก่อนมีนักศึกษาผู้หญิงถูกรถชนเสียชีวิตตรงนั้นตอนดึกๆ ตอนที่เธอกำลังกลับหอ มีรถเกิดอุบัติเหตุชนเธอคอแทบจะหลุดเลยนะพี่ ผมนึกถึงภาพรอยยิ้มบางๆของเธอเมื่อคืนแล้วขนลุก ผมนี่ขนลุกไปทั้งตัว คิดในใจดีนะ ไม่ได้มาแบบตอนตายเนี่ยน่าสยองน่าดู อีก 2 วัน ผมก็ขี่ผ่านทางนั้น ผมมองไปที่ตรงที่ผมเจอเธอ ผมรีบบิดหนีเลยครับ จังหวะชะลอผมก็ได้กลิ่นน้ำหอมจางๆทำให้ผมนึกได้ว่ากลิ่นน้ำหอมเนี้ยคล้ายกับกลิ่นน้ำหอมของสาวนักศึกษาที่ผมรับ
อย่าลืมกด Like Subscribe ให้เรา และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆของคุณนั้นมาขนหัวลุกไปด้วยกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ศาลาที่ 4 สำหรับวันนี้ สวัสดี